นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะวยธัมมาสังขารา อัปปมาเทนะ สัมปาเทธาติณ บัดนี้ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในอัปปมาทกถา ว่าด้วยความไม่ประมาท เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศลบุญญาราศี ในส่วนสัมมาปฏิบัติ ที่สาธุชนพุทธบริษัท ได้มาร่วมกันบำเพ็ญกุศล เนื่องในการทำบุญประเพณีสงกรานต์ สาธุชนทั้งหลาย ก็ได้บำเพ็ญกุศล เพื่อที่จะสร้างคุณงามความดีให้เกิดกับตน มีการถวายทาน การรักษาศีล การเจริญภาวนา สืบเนื่องมา เพื่อ ความไม่ประมาท ในกิจที่จะพึงทำในคำที่จะพึงพูด หรือในเรื่องที่จะพึงคิด ทั้งหลายทั้งปวงนั้นต้องมีสติ จึงนำอุเทศแห่งพระธรรมเทศนา ให้ญาติโยมทั้งหลาย ได้สดับตับฟังเป็นข้อคิดในปัจฉิมโอวาทของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่า วยธัมมาสังขารา อัปปมาเทนะ สัมปาเทถะ แปลโดยใจความว่า สังขารทั้งหลาย คือสิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่ง มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลาย จงยังประโยชน์ตน ประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทนี้ในยะหนึ่ง หรือท่านทั้งหลาย จงยังสัมมาปฏิบัติ คือการประพฤติดีปฏิบัติชอบให้ถึงพร้อม นี้ในยะหนึ่ง หรือจะกล่าวรวมๆกันว่า ท่านทั้งหลาย จงอย่าประมาทดังนี้ ซึ่งจะอธิบายไปให้เหมาะสมแก่เวลา สืบอนุสนธิแห่งพระธรรมเทศนา จากวันพระที่ผ่านมา ได้แสดงพระธรรมเทศนาในเรื่องของมหาสงกรานต์ ญาติโยมทั้งหลาย ได้สดับเป็นข้อคิดในเบื้องต้น เข้าใจคำว่าสงกรานต์ คือ การเคลื่อนย้าย ของพระอาทิตย์จากราศีมีนไปราศีเมษ ทำให้เกิด ความร้อน ปรากฏเกิดขึ้น สิ่งที่จะบรรเทา นำเรื่องของราศี มาเป็น ข้อคิด ให้ญาติโยมทั้งหลายได้นำไปประพฤติปฏิบัติใช้ ในเรื่องของราศี เช้า ราศีอยู่ที่หน้า เราก็ล้างหน้าล้างตาทำความสะอาด สายบ่ายราศีอยู่ที่อก ก็นำน้ำมาประพรมทำให้มีความชื่นอกชื่นใจ ในภาคค่ำใน ราศีอยู่ที่เท้า เราก็จะล้างเท้าแล้วก็เข้านอน เป็นข้อคิดที่เรานำมาประพฤติปฏิบัติใช้ได้อย่างดี อีกทั้ง สงกรานต์เป็นช่วงเวลาที่ครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้า ผู้ใหญ่ได้ จูงมือบุตรจุดมือหลานได้มาร่วม ทำบุญ ใน แต่ละวัด การทำบุญก็จะ หลายวัน สามวันบ้าง ห้าวันบ้าง อย่างที่วัดดังในก็ ห้าวัน สืบเนื่องมาตั้งแต่อดีต การทำบุญก็ต่อเนื่องมาจนกระทั่งถึงวันนี้วันที่สิบหก เราก็จะมีกิจกรรมหลากหลายประการ แต่เบื้องต้นได้เข้าใจว่า เมื่อเรามาพร้อมหน้าพร้อมตาก็มาร่วมกันทำบุญ และยังมี การรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่ เพื่อคลายความร้อน และได้ขอขมาพบปะสังสรรค์ มีการยินดีในแต่ละส่วนละส่วนของกันและกัน และที่สำคัญก็คือการได้นำ อัฐิ รายชื่อ บรรพบุรุษ ได้มาร่วมบำเพ็ญกุศล รวมญาติ อุทิศกุศลความดีที่เราได้กระทำด้วยทาน ด้วยศีล ด้วยภาวนา ซึ่งเป็นสัมมาปฏิบัติ อุทิศให้กับบรรพบุรุษได้อนุโมทนา ด้วยอำนาจของความกตัญญูกตเวที เป็นกิจที่ทำกันอย่างทั่วไป และก็เป็นคุณงามความดีอย่างแท้จริง สงกรานต์ปีนี้ เบื้องต้นเลยในชุมชนตลาดศาลเจ้าโลงทอง วัดนางใน เรื่องอำเภอวิเศษชัยชาญ ก็ต้อง ขออนุโมทนา เพราะบรรยากาศ มีความคึกคัก ด้วยรูปลักษณ์ต่างๆ ในสงกรานต์จะเห็น สิ่งที่รวมกันก็คือความเป็นหมู่เป็นคณะ จึงนำคำว่าบวร บ้าน วัด โรงเรียนราชการ มา เป็นข้อคิดให้ญาติโยมทั้งหลายได้เห็นว่าบรรยากาศความคึกคืนที่ขออนุโมทนาในฐานะของความเป็นชุมชนเป็นบ้าน ต้องนึกถึงทีมงานสำนึกรักบ้านเกิดเป็นเบื้องต้น ที่ขับเคลื่อนทำให้มีกิจกรรม ในชุมชน สิ่งที่ไม่เคยปรากฏก็ได้ปรากฏ ญาติโยมทั้งหลาย เคยได้กล่าวขานดังที่เคยกล่าวอยู่บ่อยๆว่า งานประจำปี งานของวัด เป็นเรื่องเล่าขานที่มีมา แต่อดีต ญาติโยมในสถานที่นี้ก็ยังมีหลายคนหลายท่าน ที่เคย ร่วมงานในคราวนั้น กับคราวนี้ มีความเปลี่ยนแปลงดีขึ้น แสงสีเสียงหรือกิจกรรมนาฏดนตรี ทำให้เด็กวัยรุ่นคนสูงวัยได้มาร่วมกิจกรรม และเป็นการเปิดเผยประชาสัมพันธ์ ในเรื่องที่ดีงาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารศิลปะวัฒนธรรม ของดีในชุมชนบ้านเรานั้นยังมีอีกหลายเรื่อง แต่การขับเคลื่อนต้องอาศัย ในพลังที่พิเศษ ถ้าเป็นชาวบ้านอย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีทีมงานดังที่กล่าวมาว่าสำนึกรักบ้านเกิด และชุมชนเราก็ต้องร่วมกัน ในการที่จะทำให้เกิดการพัฒนาสืบเนื่องต่อไปอาศัยสงกรานต์ที่เรามารวมกัน ชุมชนมาพร้อมกัน ครอบครัวมาอยู่ร่วมกัน มีเด็กมีคนหนุ่มคนสาว มีผู้สูงวัย สิ่งเหล่านี้ทำให้เรามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน วัดนั้นก็เป็นสถานที่รองรับ ในกุศลและเจตนาที่ญาติโยมทั้งหลายจะพึงกระทำใน บุญกุศลหรือความดีทั้งหลายนั้น วัดก็จะเป็นพื้นที่สามารถที่จะเข้ามาร่วมบำเพ็ญกันได้ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นคนหนุ่มคนสาวหรือผู้ใหญ่ หรือจะมีนัยยะใดๆ จะเป็นงานมงคลงานขาวดำ หรือ อะไรก็แล้วแต่ วัดเป็นพื้นที่สาธารณะของญาติโยมในชุมชนนั้นๆที่จะร่วมกันสืบสานรักษาและก็ต่อยอดให้ลูกหลานนั้นได้มีพื้นที่ในการเรียนรู้คุณงามความดี จะได้แยกแยะผิดชอบชั่วดีประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์บุญกุศลอาศัยศาสนสถานคือวัดเป็นที่ตั้ง ส่วนรอเรือจะเป็นโรงเรียนเป็นหน่วยงานราชการ ก็เป็นส่วนที่จะขับเคลื่อนทำให้เกิดกิจกรรมต่างๆในปีนี้ทางจังหวัดก็ได้ขับเคลื่อนในกิจกรรมมหกรรมอาหารศิลปวัฒนธรรมหรือการรดน้ำดำหัวในถนนข้าวสุกที่มีชนทั้งหลายมาร่วมกิจกรรมนับว่าหลายพันเป็นหมื่นหรือหลายหมื่น ก็เป็นประชาสัมพันธ์อย่างดีมาแล้วได้บรรยากาศความสนุกความสนานในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงในฐานะคนในชุมชนก็ต้องเป็นเจ้าภาพที่ดีในการที่จะรองรับทำให้คนทั่วไปนั้นได้ระลึกนึกถึงในชุมชนบ้านเราก็ยกคำว่าบวรบ้านวัดโรงเรียนสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็ขับเคลื่อนไปตามกาลตามเวลาสงกรานต์ปีนี้เบื้องต้นก็ดีใจว่ากำลังจะมาถึงปัจจุบันมาถึงแล้วแล้วก็เคลื่อนไปตามกาลตามเวลาเหมือนนัยยะของสังขารว่ามีปัจจัยปรุงแต่งมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทหรือทำความดีด้วยความไม่ประมาทประโยชน์ที่จะพึงได้ในแต่ละคนก็ต้องนึกถึงว่าทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์คือการสร้างเนื้อสร้างตนประโยชน์ที่จะพึงได้ในปัจจุบันอาศัยหลักธรรมก็คืออุอากาสะอุทานสัมปทาคือความขยันอารักขสัมปทาคือการรู้จักเก็บรักษากัลยาณมิตรตาคือการรู้จักคบกัลยาณมิตรและสมชีวิตตาคือการใช้ชีวิตให้เหมาะสมแก่รายรับจ่ายแล้วให้เหลือ ก็จะเป็นวิธีการสร้างเนื้อสร้างตนสร้างรากฐานให้เป็นปึกแผ่นชีวิตมีความมั่นคงดำรงอยู่ด้วยความมั่งคั่งหรือความเป็นเศรษฐี อาศัยอุอากาสะ หรือในประโยชน์ที่จะพึงได้ ใน สัมปรายภพ หรือประโยชน์ที่จะรองรับในบุคคลอื่นๆ ก็คือเรื่องของศรัทธาสัมปทา ศีลสัมปทา จาคะสัมปทาและปัญญาสัมปทา คือการถึงพร้อมด้วยความศรัทธาเลื่อมใส มีศีลเป็นการรักษากายวาจาเสียสละแบ่งปันและก็ปัญญาคือความรอบรู้ กิจกรรมหนึ่งก็ สิบสัมผัสศรัทธาในปูชนียวัตถุจังหวัดอ่างทอง ถ้าญาติโยมทั้งหลายยังไปไม่ครบอย่าให้เสียโอกาสนำเสนอมาแล้วสิบสัมผัสซึ่งยังมีอีกหลายๆที่ ที่เราไปก็ตามหรือยังไม่ได้ไป แต่ก็เป็นศรัทธาที่เราพึงจะไปสัมผัสถ้ามีศรัทธาเป็นที่ตั้งเนี่ยเป็นประโยชน์ศรัทธาสาธุปฏิทิตาศรัทธาที่ตั้งมั่นย่อมยังประโยชน์ให้สำเร็จ ความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงเราต้องมีศรัทธา อาชีพทั้งหลายทั้งปวงที่ญาติโยมทั้งหลาย จะพึงทำได้ดีก็มีศรัทธาหรือฉันทะนั่นแหละความพึงพอใจ ที่จะกระทำในสิ่งนั้นๆเมื่อเรามีศรัทธามีฉันทะก็ควรที่จะดำรงตนให้อยู่ในเรื่องของความสุจริตชอบธรรม เมื่อทำแล้วก็ต้องรู้จักแบ่งปันแล้วก็ทำด้วยความรอบคอบก็คือปัญญาก็จะเป็นประโยชน์ทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ท่านถึงพร้อมเหมือนกับญาติโยมทั้งหลายได้มาบำเพ็ญกุศลในโอกาสสงกรานต์ เรามีความพรั่งพร้อม และยังระลึกนึกถึงในบรรพบุรุษ ดังอัฐิที่ตั้งอยู่ในเบื้องหน้า หรือรายชื่อที่จารึก ลงไว้ ในโกศไม้สัก ที่ประดับปิดทอง ในเรื่องของอัฐิ เดิมที สมัยสักสามสิบปีที่ผ่านมา ศาลา วัดนาในเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่ อัฐิบรรพบุรุษเมื่อถึงเทศกาลสงกรานต์ จะมีโต๊ะรองรับ ครึ่งศาลา นำอัฐิมาแต่ละคนเนี่ย นำโกศของบรรพบุรุษนำรูป มาตั้งอยู่ไม่ใช่น้อย ครึ่งศาลาเนี่ยเนื้อที่ศาลาประมาณร่วมหนึ่งไร่ครึ่งศาลาเนี่ยสองงานเนี่ย มีอัฐิ แต่ปัจจุบันนี้ก็มี วัฒนธรรม ไปในต่างๆบาง บ้านบางคนก็นำไป ลอยอังคาร ใน ทะเล หรือสร้างสถูปไว้ในแต่ละที่หรือบรรจุไว้ใน ที่สำคัญสำคัญแต่ก็ยังไม่ละทิ้งในเรื่องของบรรพบุรุษก็จารึกรายชื่อ นำมาบำเพ็ญกุศล ได้ระลึกนึกถึงบุพการีผู้มีพระคุณต่อเรา เราก็ สร้างกุศลความดีเป็นปฏิการะ อุทิศให้ท่านได้อนุโมทนา อื่นใดเราไม่สามารถจะส่งไปได้ ในกัปปิยปัจจัยวัตถุของเคี้ยวหรือเครื่องใช้ เราก็ได้เพียงแค่ ให้ท่านในยามที่มีชีวิตอยู่เรียกว่าเป็นการบำรุงอุปถากให้ท่านได้มีความสุขแต่เมื่อล่วงลับไปแล้วบุญกุศลเราก็อุทิศให้ท่านนี่ก็เป็นนัยยะของการกตัญญูกตเวทีการอยู่ร่วมกันจะต้องเกื้อกูลกัน สมัครสมาน มีความสามัคคี การที่จะร่วมมือการสมัครสมานสามัคคี ต้องมีธรรมเป็นที่ตั้ง ธรรมะที่จะทำให้เรารู้สึกว่าการเกื้อกูลกันการสร้างความสามัคคีนั้น มี สังคหวัตถุ สิ่งที่จะพึงสงเคราะห์ ให้แก่กันและกัน โดยกล่าวถึงทานคือการให้ ให้ในวัตถุสิ่งของเครื่องใช้ ให้ในคำสอนแนะนำหรือให้อภัยต่อกันและกัน ในวัตถุนั้นเพื่อที่จะทำให้เรานั้นลดเรื่องกิเลสความโลภความโกรธความหลง หรือให้เพื่อเป็นการเสียสละแบ่งปัน เป็นทาน ทานนั้นย่อมผูกจิตผูกใจ ทัทมาโนปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก ทัทธังมิตตานิคันธติ ผู้ให้ย่อมผูกมิตรไว้ได้ อาศัยทานทานจึงเป็นบทนำที่จะทำให้เกิดความร่วมไม้ร่วมมือความสามัคคี เมื่อมีทานแล้วปิยวาจา คือการพูดในคำที่เป็นที่รัก คำที่ สนอโสต คำที่เป็นประโยชน์และคำที่เป็นจริง สิ่งเหล่านี้จะทำให้เกิดความเคารพความเชื่อถือในคำพูดนั้น ยกตัวอย่าง เศรษฐี สี่คน พูดต่างกัน ย่อมได้ของที่ต่างกัน เศรษฐีไปพบพรานที่ล่าเนื้อ ได้เนื้อมาเต็มคันรถ เศรษฐีคนที่หนึ่งพูดโดยคำว่าเฮ้ย พราน แบ่งเนื้อมาให้ข้าหน่อย เศรษฐีคนที่สอง กล่าวว่าพี่พาน แบ่งเนื้อมาให้ฉันบ้าง คนที่สามกล่าวว่าพ่อพาน แบ่งเนื้อมา กินกันหน่อย คนที่สี่ สหาย ผู้เป็นพาน แบ่งเนื้อมาให้เราบ้าง ยอมคิดว่าพูดคำไหนแล้วจะได้ของที่ดี พานคนที่ขอไปเศรษฐีคนที่หนึ่งที่พูดว่าเฮ้ย แบ่งเนื้อมาบ้าง พานฟังแล้ว รู้สึกว่าคำนี้เป็นคำหยาบ เมื่อจะให้ก็ให้เนื้อที่หยาบให้พังผืดเป็นต้น คนที่สองพูดด้วยความเป็นพี่เป็นน้อง เหมือนเป็นอวัยวะในร่างกาย ก็เลยให้เนื้อที่เป็นส่วนของอวัยวะ จะเป็นตับไตไส้พุงอย่างไรก็ ส่วนหนึ่งของอวัยวะ คนที่สามพูดว่า พ่อพาน คำว่าพ่อแม่เนี่ย เมื่อ บุตรเรียกบุคคลผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ย่อมยังใจให้เอิบอาบ ก็เลยให้เนื้อพอสมควร แต่คนที่สี่พูดด้วยความเป็นมิตรเป็นสหาย บุคคลไม่มีมิตรมีสหายในบ้านในเรือนก็เหมือนกับอยู่ในป่า พานจึงยกเนื้อทั้งหมดพร้อมทั้งรถ ขับไปที่บ้านของเศรษฐี เศรษฐีก็เลยมีน้ำจิตน้ำใจ ว่าให้กับเราได้ถึงขนาดนี้ก็ให้นำลูกภรรยามาอยู่ที่บ้านของเศรษฐีไม่ต้องไปทำหน้าที่ของพานล่าเนื้อ อาศัยปิยวาจา การพูดในคำพูด โบราณท่านจึงกล่าวว่า ปากเป็นเอกเลขเป็นโท อยู่กันทางสังคมเราก็พูดดี ต่อกันและกันมีคำสุภาษิตคำของชาวเมือง เราไม่ต้องไปซื้อไปหา อาศัยการศึกษาที่เราได้ไปร่ำเรียนมา พูดให้ตรงกับ บุคคลนั้นๆก็เชื่อว่าจะเป็นการสร้างสมัครสมานความสามัคคีความปองดองแก่กันและกัน ประการที่สาม คืออัตถจริยา การประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์ บุคคลเหล่านั้นมีศักยภาพ ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์และมีประโยชน์ต่อกันและกัน จึงจะทำให้เกิดความร่วมไม้ร่วมมือ อย่าเป็นคนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ของตนอย่างเดียว เราต้องเสียสละทำประโยชน์ให้แก่กันและกัน สังคมจึงจะมีความ ร่วมรักสามัคคี ใน สิ่งทั้งหลายทั้งปวง กล่าวถึงงานที่เกิดขึ้น แต่ละคนมีความรู้ความสามารถ มีหน้าที่ก็ทำประโยชน์ตามหน้าที่ของตน เมื่อทุกคนได้ทำ ภาพใหญ่ของงาน จึงลุล่วงสำเร็จไปได้ด้วยดี ทุกคนมีศักดิ์มีสี มีความรู้มีความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นคนกวาดหยักเยื่อหยักใย คนจัดตกแต่ง หรือคนที่คิดในแผนงานที่จะให้ดำเนินการไป ต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือ คนคิดไม่มีคนทำ คนทำไม่มีคนเก็บ ประโยชน์ก็จะคาราคาซัง ทั้งหลายทั้งปวงต้องร่วมกัน อัตถจริยา ประพฤติในสิ่งที่เป็นประโยชน์ เมื่อประโยชน์เกิดขึ้นเป็นความสำเร็จเป็นความดีงาม สำคัญเลยสมาณตตา คือ การวางตนสม่ำเสมอ วางตนสม่ำเสมอ ไม่ยกตนไม่เย่อหยิ่ง แต่วางตนสม่ำเสมอก็คือการรู้จักรับผิดชอบในหน้าที่ มีหน้าที่อย่างไร โดยลักษณะ เช่นครอบครัว พ่อแม่ มีหน้าที่ของความเป็นผู้ใหญ่ในบ้าน ก็อาศัย เมตตาคือความรัก กรุณาคือความทนุถนอม มุทิตาคือความพอยินดี อุเบกขาคือความยุติธรรม ฐานะของความเป็นลูกก็ต้องทำในฐานะของความเป็นลูกที่ดี เชื่อฟังโอวาททำตามคำสอน อย่างนี้ก็จะมี สมานัตตาคือการวางตนสม่ำเสมอหรือทางสังคม บุคคลที่ได้ ถูกรับการยกย่องเราก็ต้องยอมรับท่านเหล่านั้นมีหน้าที่ ที่จะไปพึงทำได้มากกว่าเรา เราก็ทำในหน้าที่ที่เราเป็นเพราะสังคมนั้นเป็นการอยู่ร่วมกัน บุคคลที่ทำงานภาพใหญ่ สังคมก็กว้างความรับผิดชอบก็สูง เราในฐานะเป็นชุมชน เคยรู้จัก เคยได้คุยเราก็ทำในฐานะของการอยู่ร่วมกันโดยความเป็นพวกบ้านพวกบ้านที่ดี และเมื่อเขาทำงานทางสังคมได้รับการยกย่องเราก็ต้องใช้คุณธรรมในการที่จะยินดีและก็มาร่วมกันทำให้เกิดประโยชน์ในชุมชนของเรา ซึ่งชุมชนจังหวัดอ่างทองนั้น ในปัจจุบันก็ มีเสียงตอบรับที่ดีก็ต้องยอมรับว่า ในสภาอันทรงเกียรติทำให้จังหวัดอ่างทองปรากฏในชื่อเสียงขจรกระจายไป และการอยู่ร่วมกันก็ต้องอาศัย คุณธรรมก็คือสังควัตถุ สี่ประการดังที่กล่าวมาทานคือการให้ ปิยะคือการพูด คำที่น่ารักน่าฟัง อัตตจริยาคือการประพฤติในสิ่งที่เป็นประโยชน์ สมานัตตาคือวางตนสม่ำเสมอเหมาะแก่หน้าที่ก็จะเป็นเหตุทำให้เกิดความสามัคคีสมัครสมานงานทั้งหลายทั้งปวงก็จะ สำเร็จได้โดยดีสงกรานต์ปีนี้ ได้มากระทำในกิจตามเจตนา ของแต่ละคนแต่ละท่าน ได้มาทำบุญกุศลโดยพาลูกพาหลานได้มารดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่ ได้มาทำบุญอุทิศให้กับบรรพบุรุษเรียกว่าเป็นความไม่ประมาทในสังขารคือชีวิตที่มีปัจจัยปรุงแต่งชีวิตของเราก็ล่วงเลยผ่านไปในแต่ละวัน โดยเด็กโดยคนหนุ่มคนสาวโดยผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็ไม่ได้รังเกียจเด็กเด็กก็ไม่ต้องไปรังเกียจผู้ใหญ่คนหนุ่มคนสาวก็ต้องเป็นผู้ที่รับภาระหน้าที่ ที่ว่าไม่ได้รังเกียจก็เพราะว่า เด็กวันหนึ่งก็ต้องเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็เป็นคนสูงวัยคนสูงวัยมองเด็กแล้วก็ระลึกนึกว่าเราก็เคยเป็นเช่นนี้แม้กระทั่งอัฐิบรรพบุรุษที่อยู่ในหน้าของสาธุชน เราก็ต้องเป็นเช่นนี้เมื่อถึงเวลาดังนั้นสังขารเนี่ย เป็นสิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่งมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาเรียนรู้อยู่ด้วยกันแต่สิ่งสำคัญ ยังประโยชน์ตนประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท หรือทำสัมมาปฏิบัติคือการประพฤติดีปฏิบัติชอบให้ถึงพร้อมเรียกว่าไม่ประมาทเป็นสาระธรรมะที่นำมาสาธยายให้สาธุชนได้สดับตับฟังเพื่อเป็นข้อคิดในโอกาสมหาสงกรานต์ปีนี้ เทศนาวสาเน ในท้ายที่สุดของการแสดงพระธรรมเทศนา ขออ้างเอาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย กล่าวถึงคุณของพระพุทธคุณของพระธรรมและคุณของพระสงฆ์ จงปกปักรักษาสาธุชนทั้งหลายนั้นให้มีความสุขความเจริญเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย กล่าวคืออายุวรรณะสุขะพละ อายุให้มีอายุยั่งยืนยาวนานวรรณะให้มีวรรณะผิวพรรณผุดผ่องใส สุขะขอให้มีความสุขกายสบายใจพละขอให้มีพลานามัยร่างกายที่เข้มแข็งแรงมีความร่มรื่นร่มเย็นภายใต้บวรพระพุทธศาสนา ทุติวาราติกาทุกคนทุกท่านแสดงพระธรรมเทศนา ใน อัปปมาทกถาสมควรแก่เวลาจึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงนี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
หันธรรมยังธรรมเทศนานังสาธุการังกโรมเส สาธุ สาธุ สาธุ